Hoi thì nó hoi. Hỏi chuột thì nó đang hoi chuột. Ba kia bị tìm hai mà Hin kang hoi chuột, hoi chuột. Hoi chuột, con Hoi พี่ลืมีวลานี่อุย้ยงามงามงามพี่น้องไข่ก็บโบมี่<ด>หอยหอย,หอย,ยเกี๊ยวกันเลยต่มีไข่เต้นนี่สูตรสูตรไพ่นี่เจอแล้วไผ่ไพ่เห็ดไม่ยินเขาวาเนาะว่าอสากุเอาสากุนมันจังเกี๊ย มาเบิ่งตอนขียวตอยบักเขียวตอยกนหอยแบบวิธีบากเขียวพี่น้องใส่ครีมนี่กดแล้วก็แล้วลวกแล้สบายบัเสียเวลาตอยท่านเอาจเอาผ้าแคแคแคออกหันกะก็ได้แต่ว่าเสียงเสียงยันผ้าถึงมือก่ากนี่ลพาว่า ข้าวเห็ดชั้นขวบบนแผ่นเดียวเนาะเป็นตุ้งโกงนี่กะอ้อมมุงที่ซื้ออ้าวหวยอีกบบบนี้ฝนหัวฝนหัวพี่นอ้องมาใส่ใส่ส,สีแดงอ้าวอ้าวอ้าวหัวหยอดปับปับมยังสิมากเลยพี่นอ้องยามฝนหัวเรือนโทค่าสิหมากขวขึ้นเบื้อแดดเป็นกันการน์นี่แบบนี้ชั้ลัว โควิดจะบาดชุดนี้เงินกับโบมีพี่น้องเอ้ยมาจีนขว่เลยโบเลีวยศบหกยูหกปไปก่อนบมอนเก็บเครื่องเก็บของกับโบมีอ่ม่ร่วมกันเป็นเลิศเอามาเบิ่งบ่าวเขียวเปนถามว่าเขียวต่อยเลี่ยห้าสิมาเบิ่งตอนแกงด้วยเด้อพี่น้องสบู่รอโตไปเก็บพักก่อนฝนกระตกฟังเสียงฝน ฝนกรตกแนะแหนนตกีน้นตกห้ามหลอกม่วงฝนตกเครงลมพีน้องจะโบกอะไรก็บพักตักจะโบกไปซื้อเอาเดินพักอยู่น้างนรกับรอะไคับเดนพักมันหมงนี มาดึงมัดึงคองขันขีคลองันขีราคก็มัดึงแปดบาทมงเทสแปดบาทเดียพี่หน้องหึงมาด้วน้อหนึ่งกำไเทสเทสเอามาตัวว่าเทสเทนี่ยนะนี่ักซี่ักซี่นี่ยมาณลองันี โก้ือมาสองมายางไปสี่อนน่งคนมันต๊ได้เก็บพักก่ได้พี่น้องเซาบวสชนะพักตำนิ่งพัดตำลึ่งอยู่ลวสองมาก้าวหนึ่มเห็นหอมหอยดูกันกินพี่น้องถ้าเป็นหลักท่านไม่ไงเซโบเรีนนี้จะบอกไห้เหมาะนะแล้วเป็นชายายจัไรเอามาเหลือมเห็อมหอยเด้พี่น้อง มากลัวเขาเบือเลียงพี่น้องบ้านจะพาเอิ่นเขาเบือเลียงบ้านพี่น้องเอิ่นอิ่นอิ่นอื่นอิ่นเนวอะไรกลัวเขาเบือเลียงไหนบอกว่าเห็ดเขามันนึ่งเลียงใครเห็ ว่เอาใหม่ด้วยพี่น้องขั้นใหม่ก็เอินแ่บเขาครัวขั้นเอาซ้ำเนื่อเลี้ยงนี่ก็เอินกบบเบื้องเลี้ยงกัวไม่ใหม่พี่น้องไม่จังหอมไฟมันหยียบแห่งนอันนี้หมอค้างสำหรับขัวเขาด้วยพี่น้องขัวเขาเบื้องเลี้ยงนี่เอาเขาขัวเขาแค่ก้อยแค่ดา ท่านว่าทางสชูได้กินแบบท่านว่าใส่กลอย่ดาปะจะขวเขาอันใหม่ใหม่บางสชูกินแนวนี้พี่เนาะบามบูจะบออมม้อยนี่ก็จะบใส่เขาเขามามันผู้แก้วน้นหมหอมมไม่ใงแมัโมหอมเอาซ้ำเลี้ยง cho bộ hết những mà không có tăm này. này đẹp Đang mới อาหารพักหรือว่าซอยพักเนาะบานกระโบนซอยพักก้อนน้อยๆกระโบนี่อมไอยเอาใส่ออมเอาน้อยๆแค่นี้ก็มัน,ามานอยู่เส้นหนึ่ง,นนง,งข้งใดครบพักอันนั้นรังสมรังคมแห้ครับแง่ดีเสะ 他很坏。Okay, เจ็ดไร่เส็ด้า่เจ็ดไร่พี่นาะง้ว้วนเลยเ่าน้อยเดียว่ะะโบอยากให้เบิ้งปลแหลกพี่เนาะเด็ปลแหลกโบพิ่มเตินอปลาแหลกมาแต่ะๆพี่นนองตอนใหญ่ๆนามแดงๆพี่นนองบริส่ซซีใสยังอีกพี่นนอะอือครับ มุณเจตเนื้เนี่ยนะกระเลาะมาแต่เบื้องโค้งเลี้ยห่กระชอนลองถ้าจีบหัวเปรย์ก็เป็นเหมือกันเลยลองใจแบอกว่าหัวตองหงาะ กรแเลกรลิดพุงยังเลยกรแล่บานให้เองพี่นอ้องคู้นี้หวานเบาเคี้ยวแร้เละแล้วแค่รอน ชิ้นไข่มาใส่ือวาตะไขร้เอเดียวไปเอาชิ้นไข่เนี่ยไปน้ำน้อยนึงพ่อ,พอ ไก่เขาจะใส่เป็นใบเดียเ๋ยวตอกเกลียวแปลบเดี้นไก่เข้าปุ๋ยไห่ไปเส้นไก่เขาหลายอันจะสวนขวดสวนผักต้นโตขึ้นเอาน้ำที่รวมแล้วมันต้นโตมันท่วมเพราะว่ากินเทามันตำ่ำแต่ใบมาใส่จังพร้อมกิน,นไปกัน สโบลืมบอกไปสโบหันซ no ื้อพักซีมาสโบบ่ได้บ่ได้ใส่หันก็ย้อนว่าสโกินักซีบ่ได้พี่น้องเพราะว่ามันเจ็บกระเพาะเวลาสโบกินลงไปแต่ว่าก็แยงแหสบสิตกออกก่อนแล้วก็สิมาใส่ให้รว่าสบสิแบ่งให้ปสาเนาะพี่น้องยายละโสบสมาสิ สะบ,บสูสตา์กไว้สิ้นรถก่อนแสบพี่น้องสบูส,บบสตากไว้เดียวก็จะเอาพักรีลงเลยนะ้าเสบ,บูตาร์กแลวแล้วเสบ,บูก็จะเอาพักซีลงอุปเป็นมากเป็นกกินพักสีพี่น้องสบ,บ,บูมากพักรสีมน่า้่ม,ม,มากหรอก ตะกี้สโบก็กินอยู่เยื่อสโบกินร้ายร้ายพวกพี่น้องแบบว่ากินแต่สโบเจ็บกับาะเจ็บจุกยีดิจุกแท้จุกว่าสโบเลยโบกากินระบานมาซาวแล้ว่ะกินขาวเลยพี่น้องสโบไปไทยเลยนี่จ้างมาเล็วพี่น้องตัวนี้บโบใส่พักซี่ตัวนี้ไฮระสาว มีก็ให้ล่ะ้าวมีเอาไปให้เมมีคล้องสบสู่ไปใส่ผ้าปั่นกันอยู่กันกินน้องพี่น้องนอกเลยค้องเสียบมาก็ง่ายหยาดเลยนี่พี่น้อง,องห้อยจุกจะดเจ็บจ้า